สวัสดีค่ะ วันนี้จอยก็จะมาแนะนำผักสวนครัวที่ควรมีติดบ้านนะคะ ก็จะเป็นตะไคร้นะคะ เวลาต้มยำตรงนี้เลยค่ะ ตัดชุบง่ายนิดเดียวไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปตลาดให้ยุ่งยากค่ะ มาส่วนอันนี้ก็จะเป็นข่านะคะ ข่าอันนี้เพิ่งลงไว้ค่ะ ลงไว้ อันนี้ก็จะเป็นข่าเหลืองแดงเกษตร เอ้ยข่าเหลืองเกษตร หัวใหญ่ อันนี้จอยก็ ทำเอาลงกระถางไว้ เขาก็เริ่มแทงหน่อใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ ส่วนต่อไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะกะเพราก็เป็น อีกต้นที่สำหรับ ที่ควรมีติดบ้านไว้ เช่นกัน ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแมงลัก แมงลักเวลาทำแกงอ่อมทำแกงเลียง อะไรก็ตามแต่ก็คือควรมีสำคัญเหมือนกัน ควรมีติดบ้านไว้เหมือนกัน <coughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดงพริก นี้เป็นพริกจินดา จะเป็นพริกขี้หนูค่ะ อันเนี้ย เล็กแต่เผ็ดมาก ชนิดหนึ่งที่ควรมีติดบ้านก็คือ จะเป็นโหระพา ทำได้หลายเมนูค่ะ ใส่ลาบกินกับลาบ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ สะระแหน่นี่เองทำลาบอะไรได้หมดเลยค่ะ หลักๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมค่ะ อันนี้เพิ่งลงไปยังไม่งามเลยค่ะ เป็นหอมบัวเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักชี เลยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นที่ขาดไม่ได้เลย ต้มยำทำแกง ก็จะเป็น ใบมะกรูด